คุณกัณวีร์ทราบตอนไหนล่ะคะว่า ว่าก้าวไกลน่าจะไม่ได้อยู่ในสมการนี้แล้วเนี่ย ทราบวันสองวันนี้ไหมหรือว่าทราบมาตั้งนานแล้ว
คือเพิ่ง เพิ่งทราบวันนี้ครับคุณพลอยเพราะว่าตอนบ่ายโมงเนี่ยผมกำลังเดินทางกำลังจะกลับกรุงเทพนะครับอยู่นราธิวาส
อืม
ก็ก็ทางพรรคเพื่อไทยนะครับโดยทางท่านหัวหน้าพรรคนายแพทย์ชลน่านนะครับท่านประเสริฐนะครับท่านเลขาธิการพรรค
อืม อืม
พี่พี่อ้วนภูมิธรรมท่านรองหัวหน้าพรรคเนี่ยก็โทรมานะครับก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติอย่างสูงกับพรรคเล็กๆอย่างพรรคเป็นธรรมของเรานะครับก็มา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 บอกให้เราทราบถึงผลประชุมเมื่อเช้านี้กับพรรคก้าวไกลออกแล้วก็แจ้งออกมาตามที่ได้มีการแถลงการออกมาของพรรคเพื่อไทยนะครับอันนั้นทุกอย่างหมดเลยก็คือเรื่องของของผลสรุปการประชุมวันนี้มีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สามที่เราได้ทราบกันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายทางนายแพทย์ชลน่านพี่พี่คุณพี่หมอก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นไปดุลพินิจในการโหวตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยวันศุกร์ที่สี่นี้ก็ปล่อยให้เป็นดุลพินิจของทางแต่ละพรรคการเมืองที่จะโหวตให้กับทาง แคนดิเดตของทางเพื่อไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ทางคุณหมอก็ก็อุดมการณ์เดียวจริงๆอุดมการณ์เดียวกันนะครับก็คือเรื่องประชาธิปไตยแต่เพียงแต่ว่าในเรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็จะต้องมีองค์คาพยพอื่นๆที่ต้องพิจารณาจริงๆไม่ก็ไม่ได้อยากว่าว่าพรรคเพื่อไทยถึงตัดสินใจรวดเร็วทำไมต้องตัดสินใจรวดเร็วเพราะว่าก็ต้องอยู่ในในจริงๆถ้าไปอยู่ในตำแหน่งพรรคเพื่อไทยก็ยากพอสมควรนะครับยากพอสมควรในการพิจารณาการจัดตั้งรัฐบาลแต่ยังไงก็ตามครับก็ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของชาติก็คือประชาชนเป็นหลักนะครับอุดมการณ์เป็นหลักจริงๆครับ
อืม อืมค่ะ สถานะของแปดพรรคตอนนี้ก็คือไม่ไม่ได้แพ็ครวมแปดพรรคแล้วใช่ไหมคะ
คือณปัจจุบันนี้จากการที่พรรคเพื่อไทยได้โทรหาแต่ละพรรคด้วยโดยโดยส่วนตัวนะครับก็ก็ก็กลายเป็นทางไกลๆแต่ยังไม่เป็นทางการที่ว่าเราจริงๆเนี่ยในความคิดของผมเองครับคุณพลอยผมอยากจะเห็นว่าพรรคแปดพรรคมานั่งคุยกันและเปิดอกมองหน้ามองตากันอย่างชัดเจนในเมื่อเราเซ็น เอ็ม โอ ยู กันมาด้วยกันเรานั่งมองหน้ากันเราสร้าง เอ็ม โอ ยู ตัวนี้ขึ้นมาเราตกลงปรงใจกันมามาเป็นครอบครัวของเราแปดพรรคร่วมแต่ก่อนตอนที่เราจะเลิกลาจากกันไปเราก็ควรจะมานั่งคุยกันมองหน้ามองตากันร่วมกันแปดพรรคร่วมว่าวันนี้เราจะไม่เอา เอ็ม โอ ยู แล้ววันนี้เราฉีก เอ็ม โอ ยู แล้วอันนี้ผมผมผมอยากจะเห็นอย่างนั้นนะครับแต่ก็ยังไม่มีโอกาสที่จะมีการพูดคุยกันแปดพรรคร่วมผมอยากจะเห็นโอกาสตรงนั้นที่จะมีการพูดกันตรงๆว่าจะเอายังไงครับ
อืมค่ะมีมีวี่แววว่า จะมีการนัดบ้างไหมคะกับการบอกลาหรือว่าจะเป็นการแบบบอกเลิกผ่านกรุ๊ปไลน์
อันนั้นแหมบอกเลิกผ่านกลุ่มไลน์ก็แหมไม่น่านะผมอยากเห็นจริงๆว่าทุกคนนั่งคุยกันนั่งมองหน้ากันแล้วบอกกันบอกว่าเออเราไม่เอาคุณละเราจบกันเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าการแถลงออกมาของพรรคเพื่อไทยและรวมถึงการโทรเข้าไปหาทุกพรรคเป็นเป็นการส่วนตัวอันนี้ก็เป็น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 การแถลงออกมาแหละครับว่าชัดเจนว่าเราคงจะไม่ได้อยู่ร่วมกันใน เอ็ม โอ ยู อ่าที่เราตกลงกันไว้ ยี่สิบสาม ข้อที่เราให้เราลงเราลงนามกันไปแต่วันนี้ผมก็เห็น ในตัวที่นโยบายที่พรรคเพื่อไทยจะนำต่อนำสานต่อไปก็เป็นนโยบายหลายๆตัวนะครับที่ยังอยู่ใน เอ็ม โอ ยู ที่เราได้มีการสร้างขึ้นมาร่วมกันแปดพรรคก็ก็นั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยจำเป็นจะต้องรักษาคำมั่นต่อไปนะครับถ้าจัดตั้งรัฐบาลแล้วครับ
อืมค่ะอยากถามอย่างนี้ค่ะอย่างคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยก็ออกตัวชัดเจนมาเป็นสัปดาห์แล้วนะคะว่าพร้อมไปกับเพื่อไทยพร้อมที่จะจัดตั้งรัฐบาลต่อกับเพื่อไทยแต่ว่าขณะที่เป็นธรรมเนี่ยเอ่อกระแสข่าวออกมาแล้วก็คุณนนท์กัณวีร์ให้สัมภาษณ์หลายครั้งใช่ไหมคะถ้าพลอยผิดก็บอกได้นะคะว่าเอ่อพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้าน อันนี้ พร้อม อยู่จุดไหนคะยืนยันว่าพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิมหรือเปล่าคะ
ไม่ผิดเลยครับคุณพลอยครับยังยืนยันว่าผมจะไปตามมติมหาชนนะครับเพราะว่าผมยังยึดมั่นในหลักการในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยซึ่งมีสิ่งเดียวที่จะเข้าสถาปนาอำนาจรัฐได้คือมติมหาชนเสียงส่วนใหญ่นะจากผลของการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ผมจะเข้าข้างก้าวไกลแต่หนึ่งผมเข้าข้างทางอุดมการณ์ทางประชาธิปไตยสองผมเข้าข้างในเรื่องมติมหาชนซึ่งเป็นแหล่งที่มาที่เดียวที่มีความชอบธรรมอย่างเดียวในการจะสถาปนาอำนาจรัฐได้เพราะฉะนั้นหากพรรคก้าวไกลต้องจำเป็นไปเป็นฝ่ายค้านพรรคเป็นธรรมเราก็ต้องเดินทาง ตามหลักการที่เราวางไว้ตามคำสัตย์ที่เราให้ไว้กับพี่น้องประชาชนเราไม่สามารถที่จะตระบัดสัตย์ได้ในการที่เราจะไม่ไม่เอาตามอุดมการณ์แล้วไม่นั้นผมพูดหลายที่ในหลายพื้นที่ว่าถ้าเราสามารถเปลี่ยนแปลงอุดมการณ์ของเราได้ถ้าเราสามารถตระบัดสัตย์
น่าจะมีสายเข้าอีกแล้วนะคะอ่าเชิญค่ะ
ที่จะมาเป็น ครับ แต่ไม่เป็นไรผมตัด
ระบาดสัตว์ต่อได้เลยค่ะ
ครับถ้าถ้าเราถ้าถ้าเราจะตระบัดสัตย์ต่อคำคำมั่นสัญญาที่เราให้ไว้กับพี่น้องประชาชน ผมว่าไม่สมควรมาเป็นนักการเมือง ผมว่าไปทำอาชีพอื่นเถอะเพราะว่านักการเมืองเป็นอาชีพที่มีเกียรติในในในความคิดทัศนคติและวิสัยทัศน์ของผมเป็นเป็นอาชีพที่เราได้รับมอบหมายจากประชาชนประชาชนมอบอำนาจมาให้เราในการบริหารจัดการประเทศในฝ่ายนิติบัญญัติเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเดินตามอุดมการณ์ตรงนี้เราจำเป็นต้องเดินตามวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งองค์กรพวกเราคือองค์กรการเมืองของเราเนี่ย
อืม
เราต้องทำให้ได้ถ้าเราผิดตรงนั้นไปแล้วอย่ามาเป็นเลยครับนักการเมืองเป็นอย่างอื่นดีกว่า
ค่ะอยากสอบถามค่ะถ้าเกิดว่าคิดตามหลักปฏิบัตินิยมเนี่ยนะคะกับเรื่องที่คุณกัณวีร์พยายามที่จะผลักดันเนาะเรื่องสามจังหวัดก็ดีหรือว่าเรื่องการ ตกลงในด้านมนุษยธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้ลี้ภัยก็ดีหรือว่าเป็นเรื่องการต่างประเทศก็ดีเนี่ยนะคะถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยเอาจริงก็ แทบจะไม่มีทางในการที่จะไปคุยในเรื่องของความมั่นคงนะคะจะไปคุยกับกอรมนยังไงหรือว่าจะไปคุยกันในเรื่องการต่างประเทศยังไงแต่ว่า มีช่องทางในการผลักดันต่อไปไหมคะ หรือว่าวางแผนยังไงกับเรื่องที่ผลักดันล่ะคะ
ครับมันคงยากครับคุณพลอยคงยากจริงๆถ้าเราไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับเพราะว่าเรื่องแต่ละเรื่องที่ที่คุณพลอยว่ามาและเป็นจุดยืนของทางพรรคเป็นธรรมแล้วเราอยากจะทำงานไม่ว่าจะเป็นการสร้างสันติภาพแบบยั่งยืนในพื้นที่ปาตานีหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้การทำงานเรื่องมนุษยธรรมการทำงานเรื่องสิทธิมนุษยชนการทำงานร่างการการสร้างสันติภาพและรวมถึงการต่างประเทศเนี่ยจำเป็นต้องใช้รัฐบาลจำเป็นต้องใช้ฝ่ายบริหารเนี่ยในการ เข้าเข้าไปดูในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาแบบแบบใช้กระบวนการแก้การแก้ไขปัญหา หากเราไม่สามารถเข้าไปเป็นฝ่ายรัฐบาลฝ่ายบริหารได้ก็ยังต้องต้องใช้กลไกทางรัฐสภาต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องคณะกรรมาธิการต่างๆไม่ว่าจะใช้ตัวสภาเองสภาผู้แทนราษฎรหรือหากเป็นไปได้ก็เป็นสภารัฐสภาที่เราจะสามารถผลักดันในเรื่องต่างๆได้ยากครับในเรื่องนี้แต่ยังไงก็ตามครับ จุด สารตั้งต้นในการแก้ไขปัญหานี้ได้เนี่ยผมยังเชื่อมั่นว่าเป็นเป็นเป็นระบอบประชาธิปไตย
อืม
ถ้าเราผมก็ยังกลับมาที่เดิมว่าถ้าประเทศเรายังไม่มีระบอบประชาธิปไตยแบบเต็มใบหรือเกือบสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
ผมว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็คงจะวงวนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆการแก้ไขปัญหาด้านการสร้างสันติภาพแบบยั่งยืนในพื้นที่ปาตานีหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คงจะใช้กรอบโลกทัศน์เดิมๆมาแก้ไขและปัญหามันก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ปาตานีหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัญหาเรื่องมนุษยธรรมเราก็จะไม่เอาประชาชนเป็นศูนย์กลางจริงๆเพราะฉะนั้นการทำงานมนุษยธรรมของประเทศไทยถ้าหากไม่มีระบอบประชาธิปไตยก็ยังคงใช้การหยิบยื่นโดยไม่มองเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์โดยไม่มองเรื่องสิทธิขั้นพื้นฐานของการเป็นมนุษย์โดยไม่มองว่าสิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิตามธรรมชาติของพี่น้องประชาชนปัญหามันก็จะวนเวียนต่อไปเรื่อยๆสวัสดิการต่างๆก็คงไม่เข้าถึงประชาชนสวัสดิการเข้าถึงมนุษย์ต่างๆซึ่งไม่มีสัญชาติไทยแต่มาอยู่ในประเทศไทยต้องได้รับความคุ้มครองจากรัฐบาลไทยก็คงจะวนเวียนไปเดิมๆเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้เรื่องการต่างประเทศเช่นเดียวกันมันก็จะวนเวียนไปเรื่อยๆว่าจุดยืนของประเทศไทยยังคงวิ่งตามประเทศมหาอำนาจต่อไปเรื่อยๆเราจะไม่สามารถแสวงหาการเป็นผู้นำในเวทีระหว่างประเทศได้เพราะฉะนั้นหากเราไม่เป็น
ค่ะ
รัฐบาลที่มาจากพี่น้องประชาชนจริงๆไม่ใช่รัฐบาลแบบประชาธิปไตยจริงๆมันก็ยากที่จะแก้ไขเพราะฉะนั้นต้องผลักดันต้องรอคอยวันเวลาที่ระบอบประชาธิปไตยจะกลับคืนมาสู่ประเทศไทยและเราจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่ยังมีจุดยืนของพรรคเป็นธรรมได้ครับ
อืมหมายถึงหมายอะอันนี้หมายถึงรอการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่เลยครับคุณพลอยต้องรอการเลือกตั้งครั้งหน้าและผมเชื่อมั่นครับการเลือกตั้งครั้งหน้านี้จะเป็นบททดสอบของการตัดสินใจการตั้งรัฐบาลของชุดที่จะเข้ามาถึงนี้ ถ้าผลการถ้าการจัดตั้งรัฐบาลที่จะเข้ามาถึงนี้ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนตามครรลองของระบอบประชาธิปไตยได้ ผลการเลือกตั้งครั้งหน้าชัดเจนจะเทหลั่งไหลเทเข้ามาฝ่ายประชาธิปไตยแบบเต็มใบ แล้ววันนั้นแหละครับประชาธิปไตยจะสามารถหยั่งรากลึกในแผ่นดินไทยได้ แล้วมันจะงอกเงยขึ้นมา และการแก้ไขปัญหาต่างๆ ไม่ใช่แค่เรื่องที่พรรคเป็นธรรมเราถนัดแล้วเราอยากจะแก้ไข การแก้ไขปัญหาต่างๆ เรื่องปากท้องพี่น้องประชาชน จะเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางจึงจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการรอของเราเนี่ยตอนแรกผมเสนอให้รอสิบเดือน อย่าเพิ่งไปจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
รอเถอะ รอสิบเดือนก่อน รอให้ทางสวท่านระเหิดออกไป แล้วเราจะมาเลือกตั้ง จะมาโหวตนายกรัฐมนตรี โดยใช้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโหวต แล้วแปดพรรคจับมือกันให้แน่น อันนั้นแหละเป็นสิ่งที่ผมพยายามจะรอคือรอสิบเดือน แต่ถ้ารอไม่ได้แล้ว รอต่อไปอีกสองปีก็ได้ หรือสี่ปีก็ได้ครับ
อืมค่ะ
เพราะประชาชนยังเฝ้าตั้งหน้าตั้งตารอครับ
อ่ะ ค่ะ <laughs> เราพูดถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วแต่ว่าอาพลอยขออนุญาตถามวันศุกร์นี้นะคะ ตัดสินใจหรือยังว่าจะโหวตให้แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ตัดสินใจด้วยฐานของอะไรเหรอคะ
ครับ ก็ต้อง ต้อง ต้องดูจุดยืนท่าทีของทางพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ ในเมื่อเรามีอย่างทางพรรคเป็นธรรมเราเนี่ย เราใช้หลักการในการใช้มติมหาชน เราก็จะมีการพูดคุย จะมีโอกาส พรุ่งนี้จะมีโอกาสในการพูดคุยกับทางพรรคก้าวไกลอย่างแน่นอนนะครับ ว่าจุดยืนของพรรคก้าวไกลเป็นยังไง การที่เมื่อกี้ได้ฟังอาจารย์ศิโรตม์นิดนึงนะครับ อาจารย์ศิโรตม์ก็บอกว่าถ้าพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่โหวตให้กับทาง เพื่อไทยเนี่ยมีปัญหาแน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูครับ ต้องรอดูว่าท่าทีของพรรคก้าวไกลเป็นอย่างไร แต่ยังไงก็ตามเราจะแพ็คคู่เราจะจับมือกับพรรคก้าวไกล และลองดูว่าการเลือกตั้ง การการเลือกนายกรัฐมนตรีวันศุกร์นี้จะเป็นอย่างไรครับ
อืมมีมีพรรคอื่นร่วมกวนนี้หรือยังคะ นอกจากก้าวไกลกับเป็นธรรม
ตอนนี้ ตอนนี้ที่เห็นก็จะเห็นไทยสร้างไทยนะฮะ ที่ผมได้คุยกับแดดดี้ผมเนี่ย
อืม
พี่ปุ่นสิทธาธิวารีนะฮะ ที่ผมได้คุยกันเนี่ย ก็มีการพูดคุยว่ายังไงก็ตามเราจะ จะ จะไปด้วยกัน แต่ก็ต้อง ต้องเคารพในสิทธิ์ของทางพรรคไทยสร้างไทยเช่นเดียวกัน ผมคงไม่สามารถพูด on behalf ของทางพรรคไทยสร้างไทยได้นะครับ แต่นี่เป็น เป็นข้อมูลที่ได้มา เป็นกระแสที่ได้มา ใน ในตามสื่อสาธารณะด้วย เพราะฉะนั้นก็คงต้องรอครับ ต้องรอทางพรรคไทยสร้างไทยเอง หรือพรรคอื่นๆเองที่จะมีจุดยืนอย่างไร ก็วันนี้เป็นวันแรกที่พวกเราทราบนะครับ ว่า ว่ามีผลการประชุมหารือระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล เพราะฉะนั้นแต่ละพรรคคงต้องไปแสวงจุดยืนของตัวเอง และคงมาเสนอเราเราให้กับสาธารณะทราบวันพรุ่งนี้ หรือมะรืนนี้ก่อนที่จะมีการโหวตนายกแน่นอนครับ
อืมค่ะค่ะคราวนี้พลอยขออนุญาตนะคะขออนุญาตสมมุติอีกนะคะคุณผู้ชมจะไม่ชอบตอนดิฉันสมมุตินะคะแต่ว่าทำหน้าที่ของเราเนาะเราก็ต้องสมมุติไปถึงฉากกระทัดต่างๆที่มันอาจจะเป็นไปได้นะคะคนก็พูดกันก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงได้ยังไงหรือมันจะเป็นจริงหรือเปล่านะคะว่า มันก็มีฉากกระทัดที่ เพื่อไทยอาจจะหลุดนายกด้วยเหมือนกันแล้วถ้าเกิดว่า ตำแหน่งนายกเนี่ยไปถึง พรรคอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในอดีตแปดพรรคร่วมเนี่ยนะคะ อย่างเช่น คุณอนุทินหรือว่าตัวของคุณประวิตรเป็นต้นอย่างนี้เนี่ย ไหวไหมคะ
คือ คือมันมันก็ไม่ไหวแน่ๆคุณพลอยคือเราทนกันมาเก้าปีแล้วเราเห็นว่ารัฐบาลที่ที่ที่พรรคการเมืองที่คุณพลอยว่ามาเนี่ยเขาบริหารจัดการประเทศอย่างไรนะครับก็ทุกคนรอคอยการเลือกตั้งปีหกหกนี้หลายๆหลายคนนะหลายล้านหลายสิบล้านคนรอคอยและผลการเลือกตั้งก็เป็นอย่างนี้ถ้าสมมุติว่ามันเปลี่ยนเปลี่ยนสมการไปเป็นทางทางทางภูมิใจไทยหรือทางพลังประชารัฐได้มีการจัดตั้งรัฐบาลได้มีการเป็นนายกรัฐมนตรีเกิดขึ้นผมว่า พี่น้องประชาชนนั่นแหละที่จะออกมาบอกว่าไม่ไหวจริงๆ
อืม อืมค่ะค่ะแต่มันยังไม่ถึงเนาะ
ตัวผมผมก็ไม่ไหว ยังไม่ถึงมันมันมีฉากสมมุติหลายๆอันนะครับคุณพลอยเนาะฉากกระทัดหลายๆอันครับ
ค่ะยัง ค่ะ อ่าค่ะค่ะก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าวันที่สี่นี้นะคะการเลือกนายกรัฐมนตรีจะเป็นยังไงแล้วก็เอ่อพรรคเป็นธรรมเนี่ยเส้นทางจะเป็นยังไงต่อนะคะขอบคุณมากเลยนะคะที่มาคุยกับเรานะคะคุณกัณวีร์
ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับคุณพลอยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
นักข่าว Today เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จัดทำโดยสำนักข่าว Today
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.